สวัสดีครับ Banana Movie ในวันนี้นะครับผมจะพามาบุกจักรวาลของ JoJo และมาดูอาถรรพ์ของหน้ากากศิลา รวมถึงการปรากฏตัวของดีโอ มหาบุรุษแห่งความวินาศ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องของ JoJo ในภาคต้นกำเนิดเลยนะครับนี่คือต้นกำเนิดแห่งความแค้นและการไล่ล่าข้ามศตวรรษเรื่องราวจะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เสียงฟ้าร้องคำรามลั่นในค่ำคืนที่ฝนตกอุบัติเหตุทางรถม้ากับครอบครัวหนึ่งก็เกิดขึ้นผู้คนในขบวนโดยสารทั้งหมดต่างพากันล้มตายไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าของรถม้านี้และเจ้าของขบวนนี้ก็คือโจสตาร์นะครับ มหาเศรษฐีผู้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่จะว่าโชคดีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคนที่มาเจอนั้นก็คือเจ้าแบนดัน เจ้าคนที่ละโมบโลภมากหวังในสมบัติของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุแต่เรื่องราวกลับพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับโจสตาร์กลับคิดว่าเจ้าแบนดันนี่แหละที่เป็นคนช่วยชีวิตเขาและเขาพร้อมจะตอบแทนอย่างไม่มีลิมิต ในค่ำคืนที่โหดร้ายนี้เองไม่มีใครสังเกตถึงความผิดปกติของหน้ากากปีศาจเลยนะครับ ฟันเฟืองแห่งเวลาได้หมุนผ่านไปอย่างรวดเร็วจากวันนั้นมาก็ประมาณ12 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ Jojo ลูกชายเพียงคนเดียวของโจสตาร์ได้เติบใหญ่ขึ้นมาอย่างแข็งแรงในฐานะของสุภาพบุรุษโจสตาร์ และตัดมาอีกที่นะครับนี่คือเจ้าหัวขโมยแบนดัน เจ้าหมอนี่นั้นกำลังจะตายเพราะอาการติดเหล้า เขาได้สั่งเสียดีโอลูกชายเพียงคนเดียวถ้าข้านั้นตายแกจงเอาจดหมายฉบับนี้ไปที่บ้านโจสตาร์และจงไปเป็นคนรวยซะ และเจ้าหมอนี่นะครับคือดีโอแบนดันมหาบุรุษแห่งความวินาศสันตโลต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง และในวันต่อมานะครับโจโจ้ของเราก็ได้เข้าช่วยเหลือเด็กผู้หญิงแถวบ้านคนหนึ่งไว้เด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเอลิน่า แต่ผลจากการกระทำของโจโจ้นะครับก็พาให้เด็กแถวบ้านนั้นพากันรังเกียจในฐานะลูกของคนรวยเมื่อโจโจ้นั้นกลับไปถึงบ้านเขาก็ได้พบกับเด็กหนุ่มปริศนาคนหนึ่ง โจโจ้นั้นได้แสดงไมตรีด้วยการยื่นมือเข้าไปจับ แต่สิ่งที่ได้กลับมานะครับก็คือการตอบแทนด้วยความเลวร้ายของตัวดีโอ พ่อของโจโจ้นั้นตัดสินใจรับดีโอลูกชายของผู้มีพระคุณเข้ามาเป็นบุตรบุญธรรมโดยไม่ได้อ่านแม้เพียงจดหมายและการมาถึงของดีโอในครั้งนี้นะครับมันช่างจ้าเสียเหลือเกินทำให้โจนาธานนั้นตกที่นั่งลำบากและถูกรังเกียจจากเหล่าเพื่อนฝูงแม้เรื่องจะเป็นแบบนี้นะครับในแต่ละวันโจโจ้ของเราก็ยังมีความสุขกับเอลิน่าหญิงสาวที่ตัวเองนั้นเริ่มที่จะหลงรัก แต่เมื่อเจ้าคนขี้ฉาดีโอรู้เรื่องนะครับมันก็ไปขโมยจูบจากเอลิน่าและนี่เป็นจูบแรกนะครับที่ทำให้เอลิน่านั้นไม่สามารถจะเข้าหน้าโจโจ้ได้ และเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหู JoJo นะครับ JoJo นั้นได้ไปต่อยดีโอแต่ก็สู้ดีโอไม่ได้นะครับหนำซ้ำเอลีน่ายังพยายามหลบหน้าหลบตา JoJo ไปซะอีก จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เอลีน่าและ JoJo นั้นต้องทิ้งระยะห่างกัน เวลาผ่านไปถึง 7 ปี โจนาธานในวัยเด็กตอนนี้นะครับได้กลายเป็นหนุ่มเติบใหญ่ผู้มีความสูงถึง 195 เซนติเมตรดีโอเองก็เช่นกัน ทั้งสองนั้นจัดเป็นคู่แท็กทีมที่มีความสามารถที่สุดในโรงเรียน เมื่อเหล่าลูกชายพากันเติบใหญ่นะครับ โจนาธานเองก็เริ่มที่จะล้มป่วย และตอนนั้นเอง JoJo เองก็เริ่มที่จะสังเกตเห็นความผิดปกติของหน้ากากศิลา ทันทีที่มันสัมผัสกับเลือดนะครับ มันจะมีกระดูกยื่นออกมาที่ด้านหลังของหน้ากาก แต่ในตอนนั้นนะครับดีโอเองก็เริ่มที่จะคิดแผนการร้ายบางอย่าง ที่จะทำให้เขาได้สมบัติของบ้านโจสตาร์มา ก็คือการแอบวางยาโจสตาร์นั่นเอง และนี่นะครับอาจจะเป็นสาเหตุให้โจสตาร์นั้นล้มป่วย แต่ JoJo ของเรานั้นก็ยังไม่มีหลักฐานเลยนะครับ เขาเองนั้นจำเป็นต้องไปสืบเรื่องราวนี้ให้รู้จริง และการเดินทางของ JoJo ในครั้งนี้ เป็นการเดินทางไปต่างเมืองเพื่อสืบที่มาของยาพิษ ในตอนนั้นเองนะครับ เขาก็ได้ปะทะกับสปีดวากอนหัวหน้าแก๊งอันธพาลที่นั่น เมื่อสปีดวากอนได้ต่อสู้กับ JoJo นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าถึงตัวของ JoJo ได้ และได้รู้ความจริงว่า JoJo นั้นเป็นบุรุษที่มีความน่าเลื่อมใสที่สุด และนี่คือสุภาพบุรุษที่แท้จริง เป็นคนที่สปีดวากอนนั้นต้องการที่จะติดตามไปด้วย ระหว่างที่ JoJo ไม่อยู่ดีโอเองก็ต้องเตรียมแผนรับมือนะครับ เขาเองก็สนใจในพลังของหน้ากากศิลาเช่นกัน แต่วันนี้จะใช้มันทดลองกับมนุษย์จริงๆ ในตอนนั้นเองนะครับหน้ากากศิลาได้สวมใส่เข้ากับหน้าของบุรุษคนหนึ่ง จนทำให้บุรุษผู้นั้นมีสภาพคล้ายกับปีศาจและมีพลังเหนือมนุษย์ จากการที่บุรุษผู้นั้นได้สูบพลังทำให้ใบหน้านั้นยังดูอ่อนเยาว์ขึ้นอีกต่างหาก แต่มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือเมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็จะทำให้มันสูญสลายไปทันที และตอนนี้นะครับมีเพียงดีโอเท่านั้นที่ได้รู้ถึงความลับอันยิ่งใหญ่ของหน้ากากศิลา และในวันรุ่งขึ้นนะครับ JoJo พร้อมด้วยสปีดวากอนและบรรดาตำรวจก็กลับมาที่คฤหาสน์โจสตาร์พร้อมกับหลักฐานที่ว่าดีโอนั้นวางยาฆ่าโจสตาร์และยังมีตาแก่คนหนึ่งซึ่งมาเป็นพยานให้ด้วยนะครับดีโอเองซึ่งอยู่ในสภาพที่จนมุม แต่ตอนนี้เขาได้คิดแผนรับมือเอาไว้แล้ว โดยเขาได้บอกว่าข้าจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ ดีโอนั้นได้สวมใส่หน้ากากเข้ากับร่างของตัวเอง จนทำให้เขานั้นกลายเป็นผีดิบ และเข้าจัดการกับพวกตำรวจจนตายหมด และการต่อสู้ระหว่างดีโอและ JoJo ในครั้งนี้นะครับ ก็ส่งผลให้คฤหาสน์โจสตาร์นั้นได้โดนไฟไหม้ไปทั้งหลัง ซึ่งตอนนี้ทุกคนเองก็แน่ใจแล้วว่าดีโอนั้นน่าจะตายอยู่ที่กองไฟแห่งนั้นแล้ว เพลิงไฟที่โหมกระหน่ำในค่ำคืนนั้นไม่น่าจะมีชีวิตไหนที่รอดออกมาได้ เจ้าคนขายยาที่มาด้วยความละโมบและต้องการที่จะมาขโมยหน้ากากที่ดีโอนั้นเคยใช้ แต่เขาไม่คิดเลยว่าเขาต้องมาเจอกับดีโอที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัดมาที่ JoJo ของเราบ้างนะครับ หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่บ้านไฟไหม้ก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และมีผู้หญิงคนหนึ่งจะคอยดูแลเขาอยู่เสมอ ผู้หญิงคนนี้ก็คือเอลิน่านั่นเอง หลังจากที่รักษาตัวและพูดคุยตกลงกับเอลิน่าเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคู่ก็ออกเดินทางกลับไปที่บ้านของตัวเอง ในระหว่างเดินทางอยู่นั้นก็ได้พบเจอกับชายปริศนาคนหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่าเซปิลี่ เซเปลี่นั้นบอกว่าตัวเองนั้นใช้พลังพิเศษ พลังที่เรียกกันว่าคลื่นมนตา และยังพูดต่ออีกว่าตัวเขานั้นเป็นคนที่ขุดหน้ากากศิลาขึ้นมาเอง เจ้าหน้ากากศิลานี้มันได้ทำความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเขาเป็นอย่างมาก และตอนนี้เซเปลี่นั้นก็กำลังออกตามล่าเจ้าหน้ากากศิลานี้อยู่ และด้วยพลังแห่งคลื่นมนตา พลังแห่งดวงอาทิตย์ที่สามารถจัดการกับผีดิบซอมบี้ได้ เขาจะสอนพลังนี้ให้กับ JoJo เมื่อร่ำเรียนวิชากันจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาออกตามล่าพวกผีดิบ และเซปิลี่นั้นได้สืบรู้ว่าดีโอนั้นได้อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ในการเดินทางไปครั้งนี้ ทั้ง JoJo เซเปลี่และสปีดวากอน ก็ถูกดักลอบโจมตีโดยลูกน้องของดีโอ เจ้าหมอนี่นั้นเคยเป็นอดีตฆาตกรที่ชื่อว่าแจ็คเดอะริปเปอร์และก็เป็นโอกาสอันดีเลยนะครับ ที่ทำให้ JoJo นั้นได้ทดสอบพลังคลื่นมนตาของตัวเองด้วย แถม JoJo ก็ทำออกมาได้ดีซะด้วย หลังจากที่จัดการกับลูกน้องของดีโอได้แล้ว ก็เดินลึกเข้าไปในหมู่บ้าน และในตอนนั้นเองนะครับ ก็ถูกเด็กคนหนึ่งมาขโมยกระเป๋าของ JoJo ไป เจ้าเด็กคนนี้นั้นได้พยายามจะหนีเข้าไปที่ตรงข้ามกับฝั่งแม่น้ำและในตอนนั้นเองนะครับ พวกเซปเปลี่และ JoJo ก็สามารถจับเด็กคนนี้กลับมาได้ และก็ต้องพบว่าเด็กคนนี้นั้นถูกสะกดจิต และเมื่อรู้ตัวก็สายไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเขาทั้งหมดนั้นได้ถูกล้อมเข้ามาที่หน้าผาภายในสุสานแห่งนี้ ในตอนนั้นเองดีโอก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้พร่ำเรื่องพลังสุดยิ่งใหญ่ของตัวเอง ในขณะที่เซเปลี่นั้นได้ชิงเข้าจู่โจมดีโอก่อน พลังคลื่นมนตาสุดร้ายกาจที่สามารถจัดการกับเหล่าผีดิบลงได้ แต่เมื่อปะทะกับดีโอเซเปลี่นั้นกลับถูกดีโอนั้นแช่แข็งแขนขวาเอาไว้ทำให้ไม่สามารถจะรีดเร้นพลังคลื่นมนตาออกมาได้ เรื่องราวชักจะยุ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้ดีโอเองก็มีลูกน้องที่เป็นสองขุนพลในตำนานเป็นขุนศึกเมื่อ300 ปีที่แล้วได้ถูกปลุกขึ้นมาใช้งานขุนพลผู้นี้นะครับที่ชื่อว่าบูฟอร์ดได้ต่อสู้กับ JoJo และการต่อสู้กันในยกที่2ของ JoJo นี้และตอนนี้นะครับ JoJo ได้แสดงให้เราเห็นว่าตัวเขาเองนั้นสามารถเชี่ยวชาญในศาสตร์ของพลังคลื่นมนตาได้แล้วในการต่อสู้นี้เขาสามารถเอาชนะขุนพลบูฟอร์ดลงได้ และที่เกินคาดยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือการได้รับการยอมรับจากบูฟอร์ดโดยบูฟอร์ดนั้นได้มอบดาบแห่งตำนานเอาไว้ให้ JoJo ด้วย ก่อนที่ร่างกายของบูฟอร์ดนั้นจะค่อยๆสลายไปแต่ในตอนนั้นเองขุนพลคนที่สองเจ้าทาลูกัสนั้นก็เริ่มที่จะอาละวาด ในระหว่างที่กำลังหนีการตามล่าของทากูรัสนั้นในระหว่างนี้เซปเปลี่ก็ได้นึกถึงคำทำนายเก่าแก่เกี่ยวกับชะตาชีวิตของตัวเองขึ้นมา ชะตาชีวิตที่อาจารย์บอกว่าเขาจะตายที่เส้นทางการต่อสู้ และเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถให้พวก JoJo นั้นได้รับรู้ได้ แต่ในระหว่างที่ผู้ใช้พลังคลื่นมนตาทั้งสองนั้นได้ล่อนอยู่ในกลางอากาศเขาก็ได้เห็นที่ฝึกซ้อมของอัศวินที่หนึ่งเขาได้กระโดดลงไปที่นั่น แต่เจ้าทากุรัสนั้นก็ได้ไล่ตามมาติดๆแต่แท้จริงแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือที่ประหารหรือที่ฝึกซ้อมของอัศวินทากุรัสนั่นเองในเมื่อเจ้าของที่มาเองนะครับพวก JoJo จะรอดไหมเนี่ย ในขณะที่ JoJo นั้นถูกขังอยู่ที่ด้านในนะครับเพื่อบังคับให้ต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับทากุรัสโดยที่เซปเปลี่และสปีดวากอนนั้นไม่สามารถจะเข้าไปช่วยได้เลยนะครับเนื่องจากกรนั้นล็อกจากด้านในแต่ในจังหวะนั้นเองเจ้าเด็กน้อยโผโคที่ติดมาด้วยก็ได้มุดเข้าไปในช่องแคบและสามารถเปิดประตูให้กับเซเปลี่นั้นออกมาช่วยต่อสู้ได้ในขณะที่เซเปลี่นั้นกำลังจะจู่โจมด้วยพลังคลื่นมนตาเพื่อช่วยเหลือชีวิตของ JoJo เขาก็ได้ถูกโซ่ของทากุรัสนั้นรัดไว้รัดแน่นและจนเซเปลี่นั้นตัวขาดครึ่งเลยนะครับ แต่ก่อนตายนะครับเซเปลี่นั้นได้ถ่ายทอดพลังคลื่นมนตาทั้งหมดรวมถึงพลังงานชีวิตของตัวเองด้วยนะครับไปให้กับ JoJo แทนทำให้ตอนนี้นะครับพลังของ JoJo นั้นเพิ่มขึ้นมาก และสามารถจู่โจมเจ้าทากุรัสเพียงกระบวนท่าเดียวหัวมันก็แหลกไปเลยนะครับ เมื่อไม่มีเซเปลี่คอยชี้ทางแล้วนะครับกลุ่ม JoJo ก็ค่อนข้างลำบากเลยแต่ตอนนี้สปีดวากอนก็บอกว่าพวกเราคงต้องเข้าไปในหมู่บ้านซะแล้วแหละ JoJo แต่โชคยังดีนะครับมีคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและได้บอกว่าเขานั้นเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับเซเปลี่มาเพราะการขอร้องของเซเปลี่โดยเฉพาะและที่ตามมาทีหลังก็คืออาจารย์ของเซเปลี่นั่นเอง และเหตุการณ์ภายในปราสาทนะครับดีโอนั้นกำลังจะบังคับให้ผู้หญิงคนหนึ่งรับพลังอันยิ่งใหญ่ของตัวเองไปแต่เธอนั้นกลับปฏิเสธแต่โชคยังดีนะครับที่ JoJo มาช่วยไว้ได้ทัน จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือพี่สาวของเจ้าโพโค่นั่นเองนะครับ การต่อสู้ของ JoJo กับลูกน้องของดีโอที่มีหัวเป็นงูได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และในการต่อสู้ครั้งนี้โจโจ้ได้แสดงให้เห็นว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญในการใช้พลังคลื่นมนตราได้อย่างคล่องแคล่วโดยสามารถสกัดพิษของงูได้อีกด้วยในที่สุดก็ไปถึงตัวดีโอนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองชายที่เป็นเพื่อนของเซเปลี่ก็อาสาไปต่อสู้กับดีโอก่อนแต่ผลไม่ได้ออกมาเหมือนที่คิดนะครับเขานั้นถูกทำลายด้วยความแข็งแกร่งของดีโอจนร่างกายแตกละเอียดเป็นน้ำแข็งแต่ก็ยังไม่หมดฤทธิ์เพียงเท่านั้นนะครับชายคนนี้ได้ใช้คลื่นมนตราใส่ดอกกุหลาบและเฟี้ยงใส่หน้าดีโอเมื่อดีโอนั้นกำลังตกใจนะครับโจโจ้ก็ได้เวลาที่จะเผด็จศึกแล้วในจังหวะนั้นเองเหล่าลูกน้องซอมบี้ของดีโอก็มาขวางเอาไว้ และในการต่อสู้ตัวต่อตัวกับดีโอในครั้งนี้ไม่ว่าจะจู่โจมยังไงดีโอก็สามารถฝืนสภาพได้จนในที่สุดโจโจ้นั้นสามารถส่งพลังคลื่นมนตราเข้าไปสู่ร่างกายของดีโอได้โดยตรงดีโอซึ่งถูกโจมตีนั้นรู้สึกหงุดหงิดมากจนกระทั่งใช้พลังแห่งลูกตาเข้าโจมตีโจโจ้ และไอ้คลื่นพลังนี้ของดีโอนะครับมันก็คือตาเลเซอร์ของซูเปอร์แมนนั่นเองคลื่นพลังถูกยิงขึ้นไปเหนือปราสาท ในช่วงท้ายของการต่อสู้พลังคลื่นมนตราก็ได้แผลงฤทธิ์ทำให้ร่างกายของดีโอนั้นค่อยๆที่จะสลายไปและในตอนนั้นเองนะครับดีโอก็ตกลงไปที่หน้าผา ซึ่งไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับดีโอเองก็ไม่น่าจะมีทางรอด แต่ในตอนนั้นเองในระหว่างที่ดีโอนั้นกำลังจะตกลงไปที่หน้าผา เขาได้ตัดคอของตัวเองออกเพื่อช่วยให้ตัวเองนั้นได้รอดชีวิตและเจ้าหมอยาที่กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วมาช่วยดีโอเอาไว้ได้ทันก่อนที่หัวของดีโอนั้นจะถูกแสงอาทิตย์แผดเผา เมื่อเรื่องราวของดีโอจบลงนะครับหน้ากากก็ได้ถูกสปีดวากอนนั้นทำลายเป็นที่เรียบร้อยและข่าวการแต่งงานของมหาเศรษฐีโจสตาร์นั้นก็โด่งดังไปทั่วหลังจากที่ได้แต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งโจสตาร์และเอลิน่าก็ตัดสินใจจะออกเดินทางไปฮันนีมูนกันที่อเมริกา และในจังหวะนั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งแบกโลงเหล็กขนาดยักษ์ขึ้นมาบนเรือด้วย เหล่าเพื่อนๆนั้นต่างโบกมือลาโจสตาร์ ขอให้มีชีวิตที่สงบสุขนะโจนาธานโจสตาร์ สุภาพบุรุษผู้เป็นที่รักยิ่งของเอลิน่า และในค่ำคืนของงานปาร์ตี้นั้นในช่วงเย็น ทั้งเอลิน่าและโจสตาร์นั้นก็ได้ดื่มไวน์อย่างมีความสุข แต่ความสุขนี้นะครับมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานเมื่อโจโจ้นั้นสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกินก็คือเจ้าหมอยาลูกน้องของดีโอนั่นเอง แย่แล้วไอ้เจ้าหมอนี่ทำไมมันถึงยังไม่ตายเรื่องมันชักจะไม่เข้าท่าซะแล้วสิ เมื่อเห็นดังนั้นโจนาธานได้สั่งให้เมียของตัวเองกลับไปรออยู่ที่ห้องและก็ได้ตามเจ้าหมอยาไปและแล้วโจนาธานก็ได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นคือหัวของเจ้าดีโอนั่นเองแถมเป็นหัวที่พูดได้จ้อซะด้วยและมันก็ได้บอกว่ามันต้องการร่างกายของโจนาธาน เจ้าดีโอนั้นได้บอกว่าเขานั้นเคารพโจสตาร์ในฐานะมนุษย์ที่พัฒนาแล้ว และในจังหวะนั้นนะครับ เจ้าดีโอก็ได้จู่โจมโจสตาร์ไปที่ลำคอทำให้เขาไม่สามารถจะหายใจได้ และการที่ไม่สามารถจะหายใจได้ ก็คือหายนะของคนที่ใช้พลังคลื่นมนตราอย่างแท้จริง ในเวลาเดียวกันนั้นเอลิน่าก็ได้พบว่าบนเรือนั้นเต็มไปด้วยผีดิบจำนวนมาก ในตอนนั้นเอง มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของเด็กทารก พยายามจะปกป้องเด็กทารกด้วยชีวิต และแล้วเธอก็ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมด้วยฝีมือของพวกผีดิบนั่นเอง ดีโอก็ได้สั่งให้ลูกน้องผีดิบของตัวเอง ไปเอาร่างของโจนาธานมา ซึ่งตอนนี้นะครับ โจนาธานนั้นได้รีดเร้นพลังคลื่นมนตรา และการใช้พลังครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต Jojo แล้ว พลังคลื่นมนตราของ Jojo บังคับให้ผีดิบไปหยุดฟันเฟืองของเรือ จนทำให้ฟันเฟืองนั้นหมุนย้อนกลับ มีโอกาสที่เรือลำนี้กำลังที่จะระเบิดออก และนี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของโจนาธานนะครับ โจนาธานนั้นได้จูบกับเอลิน่า และเขาได้ขอร้องให้เอลิน่านั้นหนีไป พร้อมกับพาเด็กทารกที่อยู่ข้างๆนั้นหนีไปด้วย เด็กทารกคนนี้จะโตมาเป็นตัวละครไหน ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และในที่สุดเสียงระเบิดก็ดังขึ้น เสียงระเบิดที่ดังขึ้นมาในครั้งนี้ อาจจะเป็นเครื่องหมายบอกว่าทุกอย่างนั้นกำลังจะจบลง ก็ปรากฏว่าเจ้าดีโอนั้นยังไม่ตาย โจนาธานได้เข็นพลังเฮือกสุดท้าย เพื่อที่จะเผด็จศึกดีโอ และรัดมันไว้กับหน้าอกของตัวเอง ไฟที่กำลังโหมกระหน่ำจะทำให้ดีโอนั้นถูกเผาไหม้ไปด้วย และตอนนี้นะครับ โจนาธานโจสตาร์ก็ได้สิ้นชีวิตลงแล้ว เสียงระเบิดนั้นดังกึกก้องไปทั่วท้องทะเล หรือจะไม่มีผู้ใดนั้นรอดชีวิตอีกเลย เมื่อแสงอาทิตย์นั้นสาดส่องเข้ามาก็ปรากฏให้เห็นร่างของเอลิน่า เอลิน่านั้นกลายเป็นผู้รอดชีวิตจากเรือระเบิด พร้อมกับเด็กทารกคนหนึ่ง เอลิน่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง และตอนนี้เธอพร้อมจะเลี้ยงดูเด็กทารกคนนี้ให้เติบใหญ่ พร้อมกับทายาทของ Jojo ที่อยู่ในท้องของเธอ และนี่คือปฐมบทต้นกำเนิดของ Jojo กับเรื่องราวของหน้ากากอาถรรพ์ และเรื่องราวการกำเนิดของบุรุษผู้ชั่วร้ายแห่งประวัติศาสตร์ของ Jojo และในคลิปหน้าซีซั่นที่ 2 นะครับ เราจะได้พบกับหลานชายเพียงคนเดียวของโจนาธาน เจ้าหมอนี่นะครับเป็นโจสตาร์ที่แข็งแกร่ง และก็เหลี่ยมเยอะที่สุดแถมเกรียนสุดๆอีกต่างหาก โจเซฟโจสตาร์นั่นเอง และในซีซั่นนี้มหาเภทภัยแห่งบุรุษเสาหินนั้นกำลังจะลืมตาตื่นขึ้น เรื่องราวจะสนุกขนาดไหนมาเตรียมพบกับสรุป Jojo ในซีซั่นที่ 2 กันได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของการสรุป Jojo ถ้าผิดพลาดจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งแปลกใจกันนะครับสำหรับเซนเซย่าและดราก้อนบอลก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ แต่แอดอยากจะเพิ่มจักรวาล Jojo เข้าไปอีกหน่อยเท่านั้นเองครับ ในการทำสรุป JoJo นั้นจะขออนุญาตทำเป็นซีซั่นละคลิปเลยนะครับ แต่ถ้าคลิปไหนที่ยาวจริงๆ อาจจะขออนุญาตแยกเป็น 2 คลิปนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ รับรองแอดจะจดไว้เป็นโครงการได้ทำกันแน่นอนครับ เอาละครับเพื่อนๆคนใดที่รับฟังมาถึงตรงนี้จนจบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ